สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะมาทำการแจก Add-on Skibidi Toilet กันนะครับ ซึ่ง Add-on นี้เนี่ยจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าชื่อไฟล์เนี่ยในการใส่ลงเป็น Add-on เนี่ยมันจะแบบซ้ำกันอยู่ 2-3 อัน ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาไปคุยกันตอนท้ายคลิปนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีตัวอะไรบ้างไปตอนนี้ผมก็ได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งจะมีไว้อยู่ 3 กลุ่มก็คือ กลุ่มที่เป็นแบบว่าตัวธรรมดากับตัวที่เป็นแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นไซส์ big แล้วต่อมาก็คือไททันก็เดี๋ยวมาดูตัวธรรมดากันก่อนเลย เอ้ยมีลังโจรด้วยแจ่มใช้ตรงนี้แหละ โอเค ตัวแรกเนี่ย Cameraman ก็คลาสสิกเลยตัวปกติเนี่ยแหละ ก็มันมีแอนิเมชันด้วย ถือว่าทำได้ดีนะเนี่ย แต่ตัวนี้เนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆสองตัวเนี้ย โอ้โห ไอตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ ดูปกติ แต่ตัวนี้แหละ ชุดเทาแต่มันดูไม่เข้ากันเลยอ่ะ ดูตัวต่อไปเลยอ้าว โทษที อันนี้ TV Man ก็ในตัวไอเทมเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะ แต่ทำไมในความจริงมันเป็นภาพซ่าๆนะโห ไม่ตรงปก อ่ะ ช่างมัน ทับ QSE ก่อน เดี๋ยวจะแหลกอ๋อ ทับ QSE โอเค เรียบร้อย อ๋อ ใช่ แล้วตอนตายเนี่ย มันจะไม่ได้ตายแบบว่าล้มลงไปแล้วก็กลายเป็นสีตัวแดงๆนะ แต่มันจะหายไปแหละ แล้วก็มีเหมือนระเบิด แต่พื้นไม่พัง เอามาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้เป็นตัว big ตัว big ก็ Big Cameraman ดูสภาพแล้วมันคล้ายๆกับ golem เลย สงสัยโมเดลมาจาก golem แน่เลย ถือว่าออกแบบได้ดีนะเนี่ย ตัวต่อมา Big Speaker Man โอ้โห ตัวนี้ใหญ่เกินไป เดี๋ยวลงมาด้านล่างดีกว่า เทียบไซส์กันเลย ตัว Big Camera Man กับ Big Speaker Man ต่างกัน 2 เท่า ส่วนอันนี้ Spider Camera Man เอ้ย Spider Camera สามารถขี่ได้ อันนี้เนี่ยต้องปรับเป็นมุมกล้องอื่น น่าจะต้อง Third Person ไม่ก็มุมกล้องอีกแบบนึงอ่ะถึงจะได้ เอาแล้วทำไมมันอยู่นิ่งเนี่ย อ๋อ สงสัยต้องบังคับแน่เลย น่าจะขยับเองไม่ได้ เอ้า ขยับได้นี่ สงสัยแหลกเกิน อ๋อ เดี๋ยวทับ Q S E ก่อน โอเค มีแค่ Spider Camera ที่ตอนเนี้ยเห็นว่ามันล้มลงแล้วก็ตาย อันนี้ก็ตัวอะไรเนี่ย Big TV Man เฮ้ย เหมือนว่าด้านหลังมันจะกางออกมาได้ โอ้โห เหมือนสไปเดอร์แมนเลย เออ ช่างมัน เอามาดูต่อไปกันเลย ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไททันละ Titan Speakerman โอ้ ขึ้นหลอดขึ้นมาด้วย แปลว่าเลือดน่าจะเยอะ โอ้โห แหลกเลย ตีดิ โอ้ย โอ้มันปล่อยอย่างนี้เลย ฮะ นี่เกมอะไร มันโจมตีอะไร What แล้วตัวนี้ Titan TV Man โอ้ไซส์เท่ากันเลยไม่ค่อยต่างกันเลย ตัวต่อมาเลย Titan Cameraman ก็ไซส์เท่ากันหมด คือโมเดลของอันนี้เนี่ยเขาทำออกมาดีนะเนี่ย คือใส่ใจทุกรายละเอียดเลย อ่ะ ตอนนี้ดูฝั่ง Cameraman ไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูกับฝั่งของ Skibidi Toilet กันเลยไปตอนนี้ผมก็ได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของฝั่ง Skibidi Toilet ของฝั่ง Skibidi Toilet เนี่ยมันจะมีปรสิตด้วยก็คือเรียกไงโดนควบคุมแล้ว ก็คือจะมี Titan Speakerman แล้วก็ Cameraman ที่โดนควบคุมไป เสียดายไม่มีBig ในตัวเนี้ย Big Cameraman ที่ปกติมันโดนควบคุมอยู่แล้วมาดูตัวแรกกันเลย ตัวธรรมดา อันนี้ก็มีเพลงด้วย แต่โมเดลเนี่ยจะดีกว่าอันที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไป แล้วก็มันจะดีกว่าด้วย เดี๋ยวทับคิวให้ดูเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนตายเนี่ย มันจะมีเสียงชักโครกด้วย ซึ่งแตกต่างจากอันที่แล้วที่ผมเคยทำไป เพราะรู้สึกคราวที่แล้วที่ทำไปเนี่ย เหมือนจะไม่ได้มีเสียง อ่ะ อันนี้ Big Skibidi Toilet ก็แตกต่างกันเยอะเลยนี่ แต่มันก็จะคล้ายๆกันเลย แต่ตัวนี้เนี่ยคิ้วจะขมวดหน่อย โอ้ย เสียงดัง ไปดีกว่า ทับ Q at A ต้องทับคิวจริงๆ ไม่งั้นไม่ได้ อ่ะ ตัวต่อไป Glitch Toilet ตัวนี้เนี่ย ไม่เล่นดีกว่า ตัวนี้ลองไปละ ลองไปทีหนึ่งแล้ว รู้เลยเกิดอะไรขึ้น มันจะแบบว่า วาร์ปไปนู่นอ่ะ มันจะโจมตีศัตรูได้ไวมาก คือขนาดตัว big big เนี่ย size big ของฝั่ง Cameraman เนี่ย โดนไปคือตาย แล้วมันก็บินไปนู่นไกลสุดลูกหูลูกตาเลย ก็เลยไม่เอา ไม่ลองให้ดู ตัวต่อมา Parasite ก็คือนี่แหละ แล้วที่ฝั่งตรงนี้เนี่ย ด้านขวาของฝั่ง Cameraman เนี่ย ที่ยังไม่เก็บเพราะงี้แหละ เพราะจะเอามาลองทดสอบดู เอาไปไหนละ อ๋อ นี่นี่นี่ อ่ะ มาเลย ฮะ เอ้า ต้องฆ่าให้ตายเหรอ อ่ะ ลองเยอะๆ อ้าว แล้วทำไงถึงติดเชื้อเนี่ย งั้นเสกมา 2-3 ตัวเลย อ่ะ หรือว่าตอนนี้เปิด สงสัยน่าจะเปิดตรงนี้อยู่ โหมดไม่ให้ ม็อบมันเกิด ก็เลยไม่ได้เกิด อ่ะ ช่างมัน เดี๋ยวไปลองดูกันเอาเองนะครับ เอามาตัวต่อมากันเลย ก็อาจจะเป็น Armor Skibidi Toilet ก็คือจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมา ก็จะอึดกว่าตัว Skibidi Toilet ธรรมดาเยอะเลยแหละ ต่อมาเนี่ยก็ Mutant Skibidi Toilet เอ้ย Mutant Skibidi Man เอาตัวมาจากฝั่งของ Speaker Man แล้วก็เอาโถส้วมมาใส่ด้านบน โอเค เข้าใจยากนะเนี่ย เดี๋ยวข้าม G-Man ไปก่อน Skibidi Toilet Spider-Man เอ้ย Spider ก็ประมาณเนี้ย ว่าแต่อยากรู้จริงๆ ทำไมหัวมันโล่นนะ เฮ้ย หัวโล่นๆ ไม่ดีกว่า อ่ะ เนี่ย ตัวอื่นมีผมหมด อันนี้ไม่มีตัวเดียว อันนี้ไฮด้า ต่อไป G-Man ก็มีหลอดเลือดเลย ส่วนตัวต่อไปเนี่ย ก็ Infected Cameraman ก็คือตัวที่โดนควบคุมแล้ว ตัวนี้เนี่ยก็ Titan Speaker Man ที่โดนควบคุมแล้ว ก็คล้ายๆกัน แค่มีสีฟ้ามาติด อ่ะ เดี๋ยวลบออกไปเลย ฝั่ง Camera เดี๋ยวเอาฝั่ง Cameraman มาดีกว่า มาสู้ เดี๋ยวจะให้ดูประสิทธิภาพของ TV Man เอาตัวธรรมดาก่อน อ่ะ โอ้ย สงสัยจะแหลก โอ้ยเสียงดัง ทับคิวก่อน ไม่ไหวจริงๆ ค้างมาแล้ว ค้างไปแล้ว โอเค กลับมาตกใจมาเลย ทุกตัวเนี่ย ที่เป็นฝั่ง Skibidi Toilet เนี่ย เวลาตายก็จะกดชักโครก ก็เดี๋ยวตัวไหนนี่ นี่ไง Skibidi Toilet ธรรมดาเสกมาประมาณนี้ TV Man 1ตัว มันก็จะเป็นวงกว้าง มันก็จะคล้ายๆกับในซีรีส์ Skibidi Toilet อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้เห็นไหม หน้าตาน่ะ ตัวต่อไปก็ Big TV Man ลองดู นี่ไง นี่ไง กลางทีวีแล้ว โห แถมโหดไปเยอะ เสกมาเยอะๆก็จัดการได้ภายในพริบตาเลย โอเค โอเค เรียบร้อย ทำลายได้หมดแล้ว ก็ในคลิปนี้เนี่ย ก็รีวิวไปทั้งหมดแล้ว 2ฝั่ง มีรวมประมาณเกือบ 20 ตัว เผลอๆอาจจะ 20 เลยแหละ 20 เป๊ะเลย โอเค นับละเมื่อกี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกัน เอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับ แถลงไขนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากชื่อไฟล์ของตัว Add-on เนี่ย มันมีปัญหากี่ตัวบ้าง ก็คือจะมีปัญหาอยู่แค่ 3 ตัว ตัวที่จะแบบว่าไม่มีปัญหาเลยก็คือSpeaker Man TV Man แล้วก็ตัวอะไรวะลืม แต่ที่รู้ๆเนี่ยคือ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ด้านล่างว่าอันไหนเนี่ยต้องแก้ชื่อบ้าง ก็ให้เอาไปแก้กันเอาเองนะครับ แก้อย่าให้เหมือนกัน เพราะถ้าเหมือนกันเนี่ย มันจะแบบว่าไม่ทำงาน เพราะว่าที่ผมลงคลิปช้าเนี่ย ก็เรื่องนี้แหละ ผมแก้อยู่ตั้งนานเผื่อจะได้ ผมก็แก้ไปสักพักใหญ่เลยแหละ ตั้งแต่ 4 โมงถึง 6 โมงครึ่ง เผื่อจะได้ ซึ่งบอกเลยว่า ไปทำเองนะครับ เพราะผมก็เผื่อจะทำได้ก็ลำบาก แล้วอย่างนะ แอดออนเนี่ย คือมันจะแยกเป็นตัวๆไป มันจะไม่ได้รวมเป็นส่วนเดียวกัน ที่เห็นในคลิปเนี่ย ผมมีหลายๆตัวเนี่ย คือผมเอาแอดออนมารวมหลายตัวกัน ก็คือผมเอา 5-6 ตัวเนี่ย มาใส่ให้มันเป็นตัวเดียวกัน แต่เป็นของคนสร้างคนเดียวกัน ก็เพราะงั้นก็เลยทำยากนิดนึงอะนะ เผื่อจะอัดคลิปได้ก็ วันถัดมาเนี่ยแหละ โอเค ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดแล้ว งั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ